สการวันทาใส ขอเถิงรัตนตรัย คุณพุทโธธัมโมสังโฆ อภิวันทนาน้อม คุณบิดลมารดาให้รักษาเกล้ากระหม่อม องค์พระจอมธรรมเจ้า ให้มาเข้าเหลื่อมบัง อย่าได้
ช้าๆ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เชียร์ลีด เชียร์ลีด พร้อม
ขึ้นมือ ขึ้นมือ พร้อมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ลงสนาม
ลงสนาม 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 สาม สี่
ลงสนาม
แอันเป็นที่รักยิ่ง ปกส 3 4 สถาบันเรื่องลือนามบริสุทธิ์ เรื่องภาษาพัฒนาศึกษา และส่วนรวมและเกษตรวิทยา การศึกษาเพื่อคนชนสกลนคร เรื่องภูเขาสวยเด่นเป็นสง่า และเทียบตาบนหนังสือโลกจร วัฒนธรรมงามสง่าเป็นอาวรณ์ อนุสรณ์เพื่อยอมรับประทับใจ นักเรียนเพียงขยันไม่สัญญา วินัยการกีฬาของระเบียบไทย ความพอเพียงเรียนที่ได้ขันใจไกล มั่นคงไว้การศึกษาการหาเอง สถาบันบริสุทธิ์สา ให้คุณค่าศึกษาและเป็น เรื่องจะพอข่าวสารการบทเพลง สถาบันเป็นไทยพัฒนา
น้อย3 4